สวัสดีค่ะ ที่นี่ไทยพิพัฒน์โซลูชั่น ศูนย์จำหน่ายเหล็ก วัสดุก่อสร้าง และอุปกรณ์เครื่องมือช่างทุกชนิด เรามีอุปกรณ์หลายรุ่นหลายยี่ห้อ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นสีและเคมีภัณฑ์ อุปกรณ์ประปา ชุดสุขภัณฑ์ ปั๊มน้ำ ลวดเชื่อม สายไฟ และสินค้าอื่นอีกมากกว่า ห้าหมื่น รายการ โชว์รูมใหม่พร้อมให้บริการ แล้วพบกันที่ไทยพิพัฒน์โซลูชั่นค่ะ